กรรมทำให้เพื่อนที่ต่างกันห่างไป ถาม เคยสงสัยว่าคนประเภทเดียวกันที่สร้างกรรมทั้งขาวและดำมาใกล้เคียงกัน วิถีแห่งกรรมจะมาจัดสรรให้พวกเขามาเจอะเจอและสิ่งใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันใช่หรือเปล่าคะ สังเกตเอาเองว่าเพื่อนที่คบกันสนิทมากๆตอนนี้ชอบทำบุญ อ่านหนังสืออิงธรรมะ ส่วนเพื่อนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้ อยู่ๆก็หายไปจากวงจรชีวิตเราเฉยๆ เกิดผลอย่างนี้เลยตั้งใจจะสร้างแต่กรรมดี เพราะหวังจะได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในหมู่คนคิดดีแบบนี้ตลอดไปค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนเราเข้ากันได้โดยธาตุนิสัย ใครเป็นอย่างไรก็จ้องจะหาคนอัธยาศัยเดียวกันมาคบเป็นมิตร อย่างไรก็ตาม คนธาตุนิสัยเลวหาง่าย ส่วนคนธาตุนิสัยดีหายาก แม้แต่คุณจะเป็นคนดี ก็ยังไม่ประกันเสียทีเดียวว่าคุณจะพบเพื่อนดีๆ โดยมากต้องเคยผูกพันกันมาพอสมควร จึงจะพบและมีโอกาสคบสนิทกันนานๆ
ฟังแล้ว เหมือนชีวิตที่ถูกโอบอุ้มด้วยบุญไม่มีบาปใดมาเป็นอุปสรรคกั้นขวาง พอหมั่นสร้างกรรมเวขาว โลกสีขาวก็ปรากฏง่ายๆอย่างนั้นเอง การหายไปของเพื่อนที่ไม่ค่อยธรรมะธัมโมนั้น ส่วนหนึ่งก็เพราะธรรมะที่ไม่กลมกลืนกันส่งแรงผลักไปจริง แต่หากยังมีเยื่อใยยังมีเวรต่อกันอยู่เหนียวแน่นอย่างนี้ก็ต้องใช้เวรกันต่ออีกระยะ จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเอาอภัยทานมาล้างเวรให้หมดจด อย่างไรก็ตาม การตั้งใจมุ่งสร้างกรรมดีเพื่อหวังจะใช้ชีวิตอยู่กับหมู่คนดี อันนี้เป็นมโนกรรมอันประเสริฐ และถือว่าฉลาดที่สุดข้อหนึ่ง เพราะวิบากของมโนกรรมข้อนี้จะบันดาลให้เกิดผลสมปรารถนาทั้งชีวิตและชีวิตหน้า โดยเฉพาะจะมีความแน่นอนคงเส้นคงวา หากตลอดชีวิตเราคิดขาวพูดขาวทำขาวได้อย่างสม่ำเสมอโดยไม่มีเปื้อนสารเลวมายั่วยุให้ไขว้เขว ในที่สุดจิตก็จะเสวยภพสีขาว ได้อยู่ในท่ามกลางบัณฑิต จะผลักดันคนผิดที่คิดแบบพาลให้ห่างพ้นจาก